สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องวันนี้ก็ทำอาหารบ้านเราก็วันนี้จะมาทำการต้มเป็ดเนาะ ต้มเป็ดก็จะมีนะวัตถุดิบก็จะมีนี่เลยนะครับ เอาไปไว้ก่อน เป็ดหนึ่งกิโลนะครับ เป็ดเชอรี่นะครับจะเป็นเป็ดเทศหรือเป็ดอะไรก็ได้แล้วแต่ไก่ก็ได้นะ ครับ แล้วก็อันนี้ก็คือ ข่าตะไคร้ หัวหอมแล้วก็ รากผักชีนะครับอันนี้คั่วแล้วใส่ไปเลยนะครับ ข่าสองต้นนะครับหัวหอมห้าหัวนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษทีครับไอ้นั่นตะไคร้สองต้นข่า อ่าสัก ชิ้นเล็กๆสักสี่ห้าชิ้นนะครับแล้วก็หัวหอมสักสี่ห้าหัวแล้วก็ รากผักชีสัก สิบรากนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ ต้มน้ำเดือดๆนะครับแล้วค่อยใส่นะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้จะมี น้ำปลานะครับน้ำปลาสองช้อนโต๊ะเนาะนี่ครับน้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะ นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ ก้อนซุป นะครับซุปหมูหนึ่งก้อนนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนะครับประมาณ ใส่ สี่ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ อันนี้ก็ ผงปรุงรสนะครับก็จะมี รสดีหนึ่งช้อนชานะครับแล้วก็เกลือนะครับครึ่งช้อนชาแล้วก็ ผงชูรสหนึ่งช้อนชานะครับแล้วแต่จะใส่ไม่ใส่นะครับผงชูรสนะครับแล้วแต่เลยนะครับ เพื่อความอร่อยก็ใส่เข้าไปนะครับนี่นะครับ เอาน้ำใส่หน่อยนะครับค้างอยู่นะครับ นี่คือต้มเป็ดนะครับ น้ำมะนาวนี่ไว้ใส่ที่หลังนะครับน้ำมะนาวนี่ไว้ที่หลังนะครับ อันนี้อะไรก็มีใบมะกรูดนะครับมีใบมะกรูดแล้วก็พริกสดนะครับใบมะกรูดพริกสด แล้วก็มีไอ้ มะเขือเทศหนึ่งลูกนะครับใส่เข้าไปพริกสดก็สักสิบเม็ดนะครับใบมะกรูดสัก สี่ห้าใบนะครับใส่เข้าไปเลยนะครับน้ำก็เดือดอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ ใบหม่อนนะครับ ใบหม่อนสักสามสี่ใบนะใบเล็กๆนะครับแล้วแต่นะเขาจะใส่สามสี่ใบเท่าไหร่ก็ใส่ไปนะครับ เพื่อความเข้มข้นนะครับ แล้วก็มี ใบมะขามนะครับ นี่ใบมะขามนะครับ มะขามสักกำหนึ่งนะครับใส่เข้าไปนะครับเอาลืมบอกไปน้ำ ใช้น้ำหนึ่งลิตรนะ นะครับใช้น้ำหนึ่งลิตรนะครับเนี่ยหนึ่งกิโลนะครับ เป็ดหนึ่งกิโลนะครับโอ้หอมมากนะครับ รอน้ำเดือดก่อนนะครับ อ่ะน้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับใส่เป็ดลงไปเลยนะครับ ต้องเอาแต่เนื้อออกไปนะครับเอ้าไม่ให้เห็นเลย นี่ลืมไปครับ อืม เสร็จแล้วมาไว้ก่อนเตรียมล้าง ฝาปิดเลยนะครับอันนี้ไม่มีฝาใช้นี่เลยนะครับกระมังไปเลยนะครับ ฝาหาไม่เจอนะครับ ก็รอเดือดนะครับ บางทีทำการทำอาหารบางทีแล้วแต่ละบ้านเราก็ทำแบบง่ายๆเนาะแต่ถ้าเกิดจะทำให้อร่อยก็ให้มันครบสูตรหน่อยนะครับประมาณนี้เนาะ นะครับก็จะมีเนี่ยที่ผมใส่ให้นะครับบอกว่ามีอะไรบ้างเนาะ แล้วก็จะเตรียมเตรียมอันนี้ด้วยนะครับต้นหอมผักชีเนี่ยเตรียมมาแล้วนะหนึ่งถ้วยนี่ นะครับ ก็คือจะรันยาวเลยนะครับให้จนเดือดเลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็เดือดแล้วนะครับ เดือดแล้วสุกเลยนะครับ นี่ทำอาหารมาเราก็นี่แหละนะครับเย็นมาก็ นะครับทำอาหารกินก็จะได้กินก็กินหลายทุ่มกี่ทุ่มแล้วเนี่ย น่าจะสองทุ่มแล้วมั้งนะครับต้องมาแต่อะไรนะ ช่วยแม่บ้านทำโน่นทำนี่อยู่นะครับ นี่ก็มืดค่ำแล้วนะครับ ดูก่อนฝาเปิด สนิทสนิทหน่อยนะครับ รอไปประมาณสักเนี่ยครับ เอ่อ สักสิบห้านาทีก็พอนะครับ ต้มเยอะไม่ได้ต้มเป็ดเชอรี่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมันมันจะออกจะเป็นไขมันนะครับเราต้มสักสิบห้าถึงยี่สิบนาทีนี่ก็ประมาณนี้แหละครับเพราะว่า จริงๆไม่ถึงก็ได้นะครับคิดว่ามันสุกแล้วก็พอนะครับ เพราะเป็ดเป็ดเชอรี่เขาไม่ใช่ไม่เหมือนเป็ดเทศเนาะ มันเขาจะเยอะนะครับ ใช้เตาถ่านนะครับเตาถ่านบ้านเราเนาะนะครับ อันนี้คือสูตรต้มเป็ดของอ่า อ่าร้านไม่ใช่ของไอ้ทำอาหารนะครับช่องทำอาหารบ้านเราเองนะครับก็ เอามาให้เพื่อนได้ดูเนาะอันนี้ทำได้จริงนะครับอร่อยนะไม่ใช่นะครับไม่ใช่ว่าทำ แล้วไม่อร่อยนะครับ บางทีอ่า บางทีบางคนก็จะใส่กระเทียมหรือจะจะใส่ก็ไม่ใส่ก็ได้นะกระเทียมแต่ผมไม่ใส่เนาะนะครับใส่แต่หัวหอมก็พอนะครับ น้ำกระเทียมดองเพราะทำไมต้องใส่เพราะมันให้มันรสมันกลมกล่อมขึ้นนะครับน้ำกระเทียมดองนะ ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นยังไงหน้าตานะครับร้อยเดือดก่อนนะครับ รอให้เดือดก่อนนะครับน้ำมะนาวนี่น้ำมะนาวนี่เราต้องใส่ที่หลังนะห้ามใส่ก่อนไม่ได้นะครับอย่างอื่นใส่ไปหมดเลยครับเพราะให้มันไปอะไรนะ พวกซอสพวกอะไรต่างๆเนี่ยให้ไปต้มแล้วก็ ให้มันให้เข้าเนื้อนะครับให้เข้าไอ้เกี่ยวกับไอ้ พวกวัตถุดิบเราเนี่ยเนื้อเป็ดอะไรต่างๆนะครับเพราะเราเราใส่ไปเลยเนี่ยมันจะได้เข้าไปซึมลึกเข้าไปได้เนาะ แต่ถ้าเกิดน้ำมะนาวเนี่ยใส่เริ่มจะขมนะใส่ก่อนไม่ได้ต้องใส่ที่หลังนะครับน้ำมะนาวเนี่ยนะครับแต่สำหรับคนเป็นเขารู้อยู่แล้วนะครับคนทำอาหารเป็นเนาะนะครับ แต่บางคนไม่เข้าใจก็ใส่ใส่ใส่หมดบางทีขมไงนะครับ อันนี้บางคนก็อาจจะใส่แล้วนะ มะขามเปียกก็ได้นะครับ แต่แล้วแต่จะใส่ไม่ใส่เนาะอันนี้ผมใส่ใบมะขามแล้วไงผมก็เลยไม่ใส่ไอ้มะขามเปียกนะครับ ก็ มาดูนะครับว่า หน้าตาออกมาใกล้จะเดือดแล้วครับ แป๊บเดียวน่าจะเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาหม้อออกก่อน ฝาหม้อนี่ก็ หายากนะ จะตกลงไปใส่ตรงนั้นใช่ป่ะเนาะ ชึบอ่านะเดือดแล้วครับ ปิดไว้นี่ก่อนละ เดือดแล้วก็คนเลยนะครับอืม ให้มันสุกนะครับ ต้มประมาณสักสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีก็ ถือว่าเป็นเสร็จเนาะครับ หอมน่ากินนะครับ ถ้าเป็ดเชอรี่ส่วนมากมันจะเยอะนะครับเป็นไปได้เป็ดเทศเนาะเป็ดเทศนะครับอ่า เป็ดเทศเนี่ยถ้าเอามาลาบเนี่ยจะอร่อยเนาะนะครับ หรือว่าอ่ำอย่างเงี้ยนะนะครับเดี๋ยวหน้าจะทำให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวเอาวันนี้เอาต้มเป็ดเชอรี่ไปก่อนนะครับ <laughs> บางทีมันง่ายเนาะพอซื้อมาก็แกะถุงก็ล้างล้างล้างไง นะครับพอล้างเสร็จแล้วก็ เอามา แล้วก็เอามาใส่เอามาทำเนี่ยมันง่ายดีนะครับแต่จริงๆแล้วรสชาติจะสู้เป็ดนะเป็ดเทศไม่ได้นะครับเป็ดเทศสดๆนี่ครับ เป็ด แต่มันก็มีนะเดี๋ยววันไหน วันอาทิตย์อะนะครับต้องใช้เวลานานมากนะครับต้มเป็ดเทศ คือทำลาบเป็ดเนี่ยนะ ใช้เวลานานนะครับ เอาตอนนี้ก็ต้มเป็ดเชอรี่ไปก่อนนะครับ เป็ดเทศนี่เขาถ้า ถ้าได้มาเนี่ยทำนะตอนทำนะครับ เผาก่อนนะครับจริงๆอะ เป็ดไม่ว่าจะเป็ดหรือไก่อะไรต่างๆถ้าได้มาสดๆนะครับตอนที่เขาขนถอนขนแล้วซื้อมาจากตลาดเนี่ยอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็มาเผาไฟก่อนนะครับให้เหลืองๆก่อนนะครับถึงจะอร่อยมากนะครับ อันนี้เราซื้อเขาหั่นมาแล้วเลยเผาไม่ได้นะครับเนาะก็เลยต้มไปอย่างนี้นะครับ เนี่ย ใช้เวลานานนิดนึงครับสิบห้านาทีก็จะสุกแล้วนะครับ เตาก็ ขึ้นมานี่คือขาข้างล่างเป็น ขาไอ้ เตาไอ้นี่นะครับ เตาแก๊สเนาะ เราก็เลยเอาขาเตามาไว้อีกทีหนึ่งพอดีเลยนั่งพอดีพอดีเลยเนี่ยครับ นี่โต๊ะเต๊ะนี่ก็ พอดีครับก็จะทำตรงนี้นะครับเพราะว่าทุกวันก็จะมาทำอาหารตรงนี้เลยนะครับ ส่งงานเนาะส่งงานสักหน่อยนะครับ แล้วก็ทำทีตอนเย็นมาเราทำอาหารทีแล้วก็ได้กินไปด้วยเนาะครับ อันนี้ก็ถือว่าใกล้แล้วนะครับใกล้จะสุกแล้วนะครับ คือเตาถ่านเนี่ย คือไม่เร่งเร่งไม่ได้ก็จะประมาณนั้นก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ทำอาหารแบบถ้าใช้เตาถ่านรสชาติมันก็จะผมคิดว่ามันจะอร่อยนะนะครับ เป็นธรรมชาติเหมือนบ้านเราสมัยก่อน สมัยก่อนบ้านเรานี่ต้องใช้อะไรนะ ก็ใช้เตาถ่านเนี่ยครับสมัยก่อนใช้ฟืนใช้อะไรนะไม่มีไม่มีเตาแก๊สนี่ใช่ไหม นะครับ ก็ ก่อไฟนะครับก็ ใช้อะไรเมื่อก่อนไม่มีก็นี่ละ อะไรนะ ยางนะครับ ยางรองเท้าแตะนะครับมันจุดหรือไม่ก็ยางในรถนะครับ มันจุดแล้วก็เอามาเอามาใส่แล้วก็เอาไม้ฟืนมาวาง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 แล้วก็ถ่านใส่นะครับ เดี๋ยวน่าจะจะก่อดูครับแต่คนรุ่นเก่าก่อเป็นรุ่นใหม่ก็ บางคนก็เป็นอยู่แล้วนะครับตามแถวบ้านชนบทเราเนี่ยปกติก็ใช้ถ่านใช้ฟืนอยู่แล้วเนาะ หอมนะครับ น่ากินนะครับ อันนี้จะไม่ชิมเลยนะครับผมก็คิดว่าเพราะว่าปกติน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ก้อนซุปหนึ่งก้อนนะครับ รสดีอ่า หนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ ผงชูรสหนึ่งช้อนชานะครับแล้วก็น้ำปลาสองช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมะนาว อ่าสองช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำกระเทียมดองสี่ช้อนโต๊ะแล้วเกลือหนึ่งครึ่งช้อนชานะครับ ใส่เข้าไปนะครับเนี่ยมีแค่นี้ครับแล้วน้ำมะนาวไว้ทีหลัง เดี๋ยวเอาหลบก่อนเดี๋ยว ร้อนน่าจะใส่ก็ต้องเอาผ้ามาลอง นี่ถือว่าเสร็จแล้วนะเนี่ยสุกแล้วนะครับ กี่นาทีละสิบกว่านาทีนะครับสิบห้านาทีนะครับรอไปเรื่อยนะครับ ต้มนานไม่ได้นะถ้าต้มนานแล้วเดี๋ยว มันออกเยอะนะครับเป็ดเชอรี่นะครับ พอดีนะครับ หนึ่งกิโลน้ำหนึ่งลิตรเนี่ยพอดีนะครับ หนึ่งพันกรัมนะครับ สิบห้านาทีนะครับ เมื่อก่อนบ้านเรานี่ จากบ้านถ้าอยู่ในชนบทนี่กว่าจะได้กินข้าวก็นี่แหละทุ่มสองทุ่มนะบางบ้านนะบางบ้านก็ กี่โมงนะ สี่ห้าโมงเขากินแล้วตอนนี้ทุ่มสองทุ่มก็นอนแล้วเนาะบ้านเราครับ ทุ่มหนึ่งก็เตรียมตัวนอนแล้วสมัยก่อนนะครับเพราะอะไร เช้ามาก็ตื่นตีสี่ตีห้าก็เตรียมเข้าไร่หรือไป เออตีสี่ตีห้า ไม่ใช่ต้องประมาณตีห้ากับหกโมงนะครับก็เตรียมออก ไป ไปไร่ไปสวนถ้ายิ่งหน้านี้นะหน้าหน่อไม้นะครับ ต้องไปในนั้นบนเขาเนี่ย ตื่นตั้งแต่ตีสี่นะครับ ไปหาหน่อไม้เนี่ยตื่นตีสี่นู่นไปสว่างเอาบนเขานู่นแหละนะครับ กว่าจะได้ หน่อไม้เนี่ยต้องไปตีตีสี่นะครับพอถึงเขาก็นู่นนะสว่างพอดีสมัยก่อนนะครับ ไปหาหน่อไม้นะครับอันนี้เล่านอกเรื่องหน่อยเพราะเพราะว่าเป็ดยังไม่สุก <laughs> ถ้าเป็ดสุกเมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะครับนอกเรื่องนึงนะครับ ใครเคยไปหาไหมครับหน่อไม้อยู่บ้านชนบทเราครับขึ้นเขาไปนี่หาหน่อไม้ขายโลเมื่อก่อนสมัยก่อนโลไม่กี่บาทนะ ห้าสิบตังค์นะครับโลละบาทนะครับหน่อไม้นวลนะครับหน่อไม้ลวกก็บาทหรือสองบาทนะสมัยก่อนเนาะ หาหน่อไม้ขายนะครับ สมัยนี้ก็ โลนึงก็หลายบาทนะครับ จะพูดบาทบาทหลายบาทนี่จะจะติดติดนี่เขาหรือเปล่าไม่รู้นะเออไม่ได้ตั้งใจพูดนะครับแต่จริงๆเป็นอย่างนั้นในสมัยก่อนนะครับกว่าจะหาจะกว่าจะได้เงินแต่ละบาทเนี่ยโอ้โหนะครับ ลำบากมากนะครับ ก็รอประมาณสิบห้านาทีนะครับก็อีกประมาณสักหนึ่งนาทีกว่าๆเนาะนะครับ ทำอาหารบ้านเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็นี่ก็หน้าบ้านก็ไม่มีอะไรก็มีเนี่ยครับ ปลูกต้นไม้ไปสองสามต้นก็ได้แค่นี้แหละนะครับ เพราะว่า แม่บ้านเขาเป็นคนชอบปลูก มะยุมมะยมอะไรเนี่ยครับต้นชงโคใบตุมใบเตยพริกเพิกอะไรเงี้ยปลูกนะครับ แม่เขาชอบ อ่าแม่บ้านเขาชอบปลูกต้นไม้นะครับแต่ผมนี่ สมัยก่อนนี่หนูปลูกทำซุ้มทำสวนนี่ ปลูกไว้เยอะเหมือนกันนะสมัยก่อนนะครับ บ้านเรานี่นะครับอยากกินอะไรก็ปลูกกันได้นะครับ ปลูกไว้แล้วก็ ไม่ได้ไปซื้อเนาะก็ประหยัดเงินประหยัดทองไปได้เยอะนะนะครับ อันนี้ถือว่าเสร็จแล้วนะผมก็จะพริกนี่ใส่เลยนะครับ ใส่ที่หลังนะครับพริกเนี่ยครับ เดี๋ยวไปหาผ้าก่อน ร้อนนะครับ อ่ะ ชึบอ่ะยกลงมาเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ เอาไป ผ่าอย่าไปร้อน ต้นหอมผักชีนะครับนี่ ใส่เข้าไปเลยนะครับนี่ แล้วก็พริกแห้ง พริกแห้งอยู่ไหนอยู่นี่นะครับใส่เข้าไปเลยนะครับนี่แล้วก็ คนนะครับ คนก่อนนะครับไม่ต้อง ใส่ข้างล่างก็ได้นะครับ อ่า เสร็จแล้วก็ น้ำมะนาวนะครับน้ำมะนาวก็ สองช้อนโต๊ะนะนะครับปกติก็เปรี้ยวอยู่แล้วแหละครับ ใส่เข้าไปนะครับอืม ถือว่าเสร็จนะครับเสร็จแล้ว ต้มเป็ดนะครับ เดี๋ยวเอา ให้ดูในหม้อก่อนนะครับ ร้อนร้อนร้อนอ่ะ นี่นะครับเป็นไงครับน่ากินเนาะ นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับใส่หม้อก่อนก็ใช้เวลานานเนาะ ก็ทำอาหารมาแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่แวะเวียนไปเยี่ยมชมช่องครับก็ ถ้าชอบก็ กดติดตามเนาะแต่ผมก็จะทำอาหารนะครับสูตรอาหารนะครับต่างๆนะครับจะ ก็จะมีแต่ละนะมียำมีอะไรสารพัดนะครับเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะครับเดี๋ยววันนี้เอาต้มเป็ดไปก่อนนะครับ ก็ทำอาหารมาเราก็ขอบคุณเพื่อนที่แวะเวียนไปเยี่ยมชมช่องครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ นะปิดก่อน ทำคนเดียวก็อย่างนี้เลยเนาะลำบากนิดนึงนะครับ